นิสัยบางอย่างมันมันยังติดอยู่กับตัวระบบขันธ์อยู่ ขันธ์นี่มันถูกยึดครองไปด้วยอำนาจของกิเลสนะ กิเลสยึดครองไว้หมดนะ ตัวขันธ์ไม่ใช่กิเลสแต่มีอำนาจกิเลสยึดครองไว้สร้างอุปนิสัยในตัวขันธ์ให้โน้มเอียงไปในด้านกิเลส ละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสได้แล้วแต่อุปนิสัยอันคล้ายคลึงกับกิเลสที่เคยสะสมมาในระบบขันธ์เนี่ย ก็ยังสามารถแสดงออกได้ เห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นพระโสดาบันยังสามารถทำอะไรผิดพลาดได้เยอะแยะ พระโสดาบันท่านหนึ่งไปด่าพระอรหันต์ท่านหนึ่งเพราะไม่รู้ว่าเป็นอรหันต์ไง ไปด่าด่าด้วย ความรู้สึกว่าท่านทำผิด พระอรหันต์องค์เนี้ยทำผิดไปบิณฑบาตนั่นแหละไปเจอพระแก่เนี่ยรับยาคูมาแล้วยายับรับข้าวต้มมาแล้วเนี่ย ก็นั่งซดคือยกบาตรซดกินตอนนั้นเลย ยกบาตรขึ้นดื่ม ในตอนนั้นพระอันนั้นพระอรหันต์นั่นน่ะแก่แล้วพระโสดาบันตรงนี้ไปเห็นกิริยาอย่างนั้นก็บอกโอ้โหท่านทำอย่างนี้มัน น่าเกลียดมันไม่ดีมันไม่ถูกต้อง คือดุด่าว่ากล่าวตำหนิต่างๆนานาประการ พระที่เป็นอรหันต์ก็ยอมรับความผิดไง คือท่านยอมรับความผิดของท่านนะว่าท่านผิด ไง แต่อย่าลืมรับความผิดกับ กับการไปตำหนิความผิดของของอีกผู้หนึ่งเนี่ย ให้ผลต่างกันนะไม่ได้ให้ผล ที่ดีเท่าสักเท่าไหร่นะ ทีนี้ท่านท่านก็พอท่านรู้สึกผิดแล้วท่านก็ รอก่อนถ้าจะจะมาว่ากล่าวกันตอนนี้มันมันจะไม่ดีไงพระอรหันต์เนี่ย ท่านก็ ยอมรับผิดแล้วพระโสดาบันนี่ก็ไปบิณฑบาตเหมือนเดิมไปถึงอาวาส ต่างคนก็เสร็จภัตกิจอะไรเรียบร้อยแล้ว พระอรหันต์ก็เข้าไปหาว่าท่านได้คุณธรรมอะไรในศาสนานี้บ้าง ถามพระหนุ่มเนี่ย พระหนุ่มก็บอกว่าโอ้เราได้เป็นโสดาบันแล้ว เราละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสได้แล้วเราเนี่ยเป็นโสดาบัน ท่านก็จะได้โสดาบันอย่างเงี้ยตลอดชีวิตท่านไม่สามารถที่จะก้าวไปถือสกทาคามิได้หรอก นะความเป็นโสดาบันท่านได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น อ้าวเพราะอะไร เพราะการที่ท่านกล่าวโทษพระอรหันต์น่ะทำให้คุณธรรมของท่านไม่สามารถ เข้าถึงคุณชาติเบื้องบนได้คุณธรรมเบื้องบนได้ เนี่ย ปิดกั้นมรรคผลเบื้องบนได้โสดาบันแต่มรรคผลเบื้องบนไม่เจริญเพราะไป ว่ากล่าวพระอรหันต์ด้วยจิตที่เพ่งโทษ พระภิกษุหนุ่มตัวนี้โดยความที่ท่านเป็นพระโสดาบันเนี่ยก็เกิดความละอายเลยทีนี้โอ้ท่านเป็นถึงอรหันต์เหรอวะเพิ่งจะรู้กันเพิ่งจะรู้กันวันนั้นว่าเป็นอรหันต์ ก็คุกเข่าขอขมา ขอขมาโทษพอขอขมาโทษพระอรหันต์นี่ก็บอกว่าการขอขมาก็เป็นอันพ้นโทษท่านสามารถเข้าถึงมรรคผลเบื้องบนได้